ผมชื่อคงคา พี่ข้า อาคม ชีวิตไม่คืนคม สุขี มีพี่ รักใคร ร่วมสามัคคีใครจะกล้าคมพี่ก้าวใคร พี่สะพ้ายหนึ่งคน หน้ามนเพ็ญแข แต่ผมไม่ อยากแพ้คบหา ไม่อยากให้เป็นคู่ อยู่กับพี่ข้าไม่อยากให้ร่วมชายคารักใคร ไม่อยากให้ร่วมชายคา รักใคร เป็นอ่าวที่อาคมตัวผมต้องแคร์เพราะกลัวพี่เพ็ญแข มีใคร
นี่ครับด้วยความเป็นห่วงพี่นะครับ